แต่เนี่ยผมเจอกับอะไร มังกรหยกเหรอ สงสัยคนนี้ดูหนังจีนมากไป มังกรหยกภาคไหนอะ ภาคก๊วยเจ๋งซึอึ้งยงหรือ เอ่อ เอี้ยกล้วยเซียวเหล่งนึ่งอะครับหรือว่าอะไร <laughs> คุณจะบอกพี่ มังกรหยก เรามังกรอะไรดีอะ มังกรมังกรเงินมังกรทองนะครับนี่ อืม อืม โอนเข้าเล้าเหรอ อ่า อันนี้ไปก่อนไม่รู้จะเดินอะไร ยังไม่เห็นแต้มเขานะ ยังไม่รู้ว่าเขาจะ เขาจะเดินเรือตรงนี้มาเพื่อ เดินโฟนมาเพื่อ <laughs> เพื่อใช้คำว่าเพื่อ นะครับ เดี๋ยวรอดูเนาะ อ๋อเขาก็เขาเดินไปก่อนนี่เอง หา ป่ะ อืม อืมฮึ อืมฮึ โอเคเขาจะแทงนี่เนาะแล้วก็กิน ไปมานะครับก็น่าจะได้เปรียบ มั้งนะ อ่าฮะ เนี่ย อือฮึ อืมเนี่ย หลบนะหลบตากด ไม่น่ามีอะไรนะผมว่าน่าจะน่าจะเอาอยู่ไม่น่าเป็นปัญหาเขาจะแทงโคนผมเนาะ เออผมไม่คิดว่าจะมีประโยชน์อะไร แทงอ่ะ เราเลยนี่ไม่ได้เพราะว่าเขาแทงได้อยู่ดีกินก็มีม้าผูกโอเค เราก็เดินแต้มที่ make sense นะ เดินเบี้ยริมไปนะครับ มันควรจะดีนะ จะยันไปก่อนไม่มีอะไร เปิดทางโคนนะให้ไหลเข้าไปได้ เวลาเขาแทงมา กินก็กินไม่มีอะไร แต้มนี้น่าจะไม่มีผลอะไรผมก็แค่บล็อกแล้วผูกเบี้ยตัวนี้ด้วย เรือจับโคนอ่ะ ประโยชน์โคนไม่ใช้ผมเสริมมาแล้วกันนะ เสริมเสริมมาเข้ากลางกระดานให้หมดนะครับไม่คิดมาก มังกรหยกคิดนานเนาะ เราอยู่อันดับที่แปดสิบเก้า เออเขาจะเอาโคนมาต่อผมอะผมให้ต่อไหมไม่ไม่ให้ต่อ กันไว้ก่อน เนี่ยถ้าถอยก็ตูม โอ้ นะครับ ต่อเดินนะ เราค่อนข้างที่จะคุมเกมได้อยู่หมัดนะ ไอเดียก็ ตอนอะไรบ้าง maybe this เอ่อ อะไรอ่ะ I don't know ผูกเงี้ยเพราะอย่างน้อยคนผูกเรือซ้อนแบบผูกกันไว้ก่อนมันจะได้ปลอดภัยนะเวลาแบบมีแต้มมั่วๆมา เอ่อเม็ดไล่อะทำไง คือเขาจะต่อโคนเนี่ยเอามาบังบงบังบังบงบังนะ มาถอยโคนไล่ โคนต่อขึ้นเหรอ เราซ้อน เราซ้อนเรือโคนต่อ เม็ดถอยไล่เปียถอยไล่ ไอ้มัวดีไว้เลยถอยนะเรือขึ้น อ้าวก็ได้อยู่นะ ผมว่าเป็นกับดักได้ เป็นกับดักให้เขาแบบ นี่ไง ได้ไม่เป็นกับดักเพราะว่าเราไม่รีบที่จะไล่ เราซ้อนเรือก่อน เราเราเราเม็ดไล่เป็น combo ได้พอเราอะไรเงี้ยเราเราไล่เราไล่เป็น combo ได้แล้วเราโคนไล่เป็น combo ถ้าเมื่อกี้ไล่เลยมันก็พอได้มันก็มันไม่ combo เนี่ยน่าจะเนี่ยน่าจะเสร็จละ ต้องถอยไปผูก แล้วก็โคนปักนะครับ เขาก็ต้องฉลับมากินริมเราแต่เราได้โคนเราก็ต้องเอาเนาะ นะครับเม็ดขึ้นไปยันไว้ก่อนนะ ม้าขึ้นไปไม่ได้เพราะว่ามันโดนกัน เดี๋ยวไม่กินรอย กินรอยอ่ะ เนี่ยร้อยนะผมได้สักโคนมาแล้วยังได้เบี้ยริมอีกนะมีโอกาสชนะที่จะสูงมากนะ เดี๋ยวแลกเรือสองลำเลยก็ได้ชนะนะโอ้ยอย่างนี้แลกเรือสองลำเลยนะผมว่าถ้าเขาแลกเลยตามผมแลกเลย ผมชอบเลยผมขอแบบนิดเดียวพอ เฮ้ยไปกลับโคนไงเนี่ย ต้องกลับมาให้ได้นะ อ่าตัวนี้ครับ ตัวน่าเกลียดมากเลย นี่เว มาเขานี่มาถอยนี่แต่เม็ดไล่นี่มามามาเป๋เพราะม้าตัวนี้มันกลับมากลับว่า ผมว่ามีคนกำลังจะหลงอุบายของเรานะครับ เป็นแบบกลยุทธ์หลอกล่อหลอกนะ เราอาจจะไม่ได้คิดเอาโคนกลับแต่เราคิดจะขังม้าเขานะครับ ม้าต้องออกนี่ใช่ไหมออกไม่ได้ไม่ได้ออกไม่ได้เรียบร้อย ค่อนข้างที่จะเดินได้ ไม่รู้ perfect ไหมแต่ก็ผมว่า เขาขั้นเนี้ยบเนี้ยบพอสมควรเลยนะเกมเนี้ย เดินแบบค่อนข้างมีความ masterpiece อยู่เกมนี้ เป็นเกมน่าศึกษานะ ว่าเจอประเภทเดินก่อนไม่เอาอะไรเดินเรือเล่นนะฮะแล้วก็ออกแนว defense เราสามารถที่จะสร้างสรรค์รูปเกมยังไงได้บ้างนะครับ แต่ว่ามันจะต้องมีการแบบดูต้องดูจังหวะแต้มเรือแต้มอะไรของผมให้ดีในช่วงแรกนะ เพราะว่ามันเป็นแบบมันไม่มีในตำราก็คือเขียนตำราก็เขียนยากด้วยนะครับมันเป็น trick แบบระดับกลาง ทีนี้โคนผมยังกลับไม่ได้ต้องหาทางกลับก่อน กลับแล้วจ้าเม็ดไล่โคนไล่แล้วจ้าเม็ดไล่กินกินขุนกินขุนติดโคนถอยเค เอานี้กันเลยสิไม่ให้ไม่ให้มาแล้ว นี้จบหมดแล้วนะครับที่เหลืออยู่ที่ฝีมือการบีบ ซึ่ง ซึ่งถ้าเขารู้ว่าเป็นเรานี่เขาจะยอมเลยนะ เอ่อ อะไรอ่ะขึ้นขุน มาตีหัวล่วง เอ๊ะทำทำไม จับเบี้ยจับเม็ด เม็ดต้องเดินแทงโอ้ล่วง อ่าฮะ เราก็เปิดทางไหลของตัวหมากขึ้นไปเรื่อยครับ ไม่ต้องคิดมาก ขึ้นมาไม่ได้กิน อืม อืม ยึดพื้นที่ไปเรื่อย โดยไม่ต้องคิดมาก อะไร กิน อะไร ขึ้นมาไม่ให้ต่อ นะครับ ก็ชนะไปได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลนะครับทางเพจ Facebook แล้วก็ GMWarot ทาง YouTube นะครับส่วนท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนก็สามารถมาสมัครเรียนกับผมได้นะเป็นคอร์สเรียนใน Facebook กลุ่มปิดก็มีม้าขวาสู้ทุกลูกม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางม้าขวาตีม้าซ้ายและม้าขวาตีเม็ดซ้ายนะครับหมากรุกสากลก็มีเช่นกันนะ อี สี่ หน้าคิง ดี สี่ หน้าควีนแล้วก็ลูกเปิดลอนดอนนะคิงอินเดียนตอนนี้หมากดำมีคิงอินเดียนด้วยอ่ามีรูปในการแก้หน้าควีนด้วยแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ตำราผมจะออกนะเป็นตำราม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางนะผมบอกเลยเป็นตำราของแท้นะแบบ เอาผมกล้าเคลมว่าเป็นตำราที่ดีที่สุดในโลกในด้านหมากรุกไทยตั้งแต่เคยมีการทำหมากรุกมาเป็นร้อยปีครับเพราะว่า ด้วยความที่ผมเกิดในยุคที่ เอ ไอ เจริญนะ ตำราเล่มนี้มีความสมบูรณ์มากแล้วก็ทำมานานมากนะครับ แทบจะครบทุกท่อนแยกแล้วก็เป็นแนวทางการเล่นหมากรุกแบบใหม่ที่ ทุกท่านน่าจะไม่เคยเห็นว่าหมากรุกไทยเดินแบบนี้ได้ โอเคครับสวัสดีครับ